แมนยู versus โซซิดาผลบอล สี่ถึงหนึ่ง ปีศาจแดง แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มระอันโซซิดาที่เหลือตัวผู้เล่น สิบ คน สี่ถึงหนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดสอง โดยทีมเยือนขึ้นนำก่อนจากมิเกล โอยาซาบันหลังจากนั้นแมนยูรัวคืน สี่ ลูกรวดจากบรูโน่ แฟร์นันด์ซัดแฮตทริกคนเดียว สาม ประตูบวกกับดิโอโก้ ดาโลซัดปิดกล่องทำให้ทีมผีแดงชนะไปด้วยสกอร์รวม ห้าถึงสอง ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปพบกับโอลิมปิกลียงเป็นด่านต่อไป ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แมนยู สี่ถึงหนึ่ง โซซิดา ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมนัดที่ สอง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของระอันโซซิดาโดยผลนัดแรกทีมผีแดงบุกไปยันเสมอมาได้ หนึ่งถึงหนึ่ง โกเริ่มเกมไปได้เพียง สิบ นาทีโซเชียดาดได้ประตูขึ้นนำเมื่อได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่มัทไทเดลิกไปทำฟาวมิเกล โอยาซาบัน ที่กำลังจะเข้าชาร์จบอลจ่อๆหน้าปากประตูและเป็นมิเกล โอยาซาบันลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเองไม่พลาดระอันโซซิดาดนำ หนึ่งถึงศูนย์ โกนาที สิบหก แมนยูตามตีเสมอเมื่อได้ลูกจุดโทษเช่นกันหลังจากรัสมุดฮอยลุนโดนอิกอร์ซูเบลเดียพุ่งเสียบล้มลงในเขตโทษบรูโน่แฟร์นันด์รับหน้าที่ซัดจุดโทษตรงตาข่ายทำให้สกอร์กลับมาเจ้ากัน หนึ่งถึงหนึ่ง นาที สิบเก้า เจ้าถิ่นได้ลุ้นอีกครั้งจากคาเซมิโร่ได้ซัดด้วยขวาจากนอกเขตโทษแต่บอลไม่ตรงกรอบ นาที สามสิบ แมนยูเกือบได้ประตูขึ้นนำโจชัวเซิร์กซีลากบอลขึ้นไปทางด้านซ้ายก่อนจ่ายบอลมาให้รัสมุดฮอยลุนยิงเรียดบอลพุ่งเช็ดเสาสองออกหลังไป หลังจากนั้นทีมปีศาจแดงเป็นฝ่ายครองบอลบุกมากกว่าแต่ยังบุกประตูเพิ่มไม่ได้ก่อนจะจบครึ่งแรกสกอร์เสมอกันอยู่ หนึ่งถึงหนึ่ง โกกลับมาลงสนามครึ่งหลังจุดโทษในเกมนี้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สามเมื่อแพทริก ดอกูโดนอาริส เอลัสตอนโดแบ็กขวาของโซซิดาดปะทะล้มลงในเขตโทษและเป็นเพชฌฆาตคนเดิมอย่างบรูโน่แฟร์นันด์สังหารจุดโทษเข้าไปในนาที ห้าสิบ ช่วยให้แมนยูไนเต็ดแซงนำ สองถึงหนึ่ง เรดการ์ดนาที หกสิบสาม ระอันโซซิดาดหรือผู้เล่น สิบ คนเมื่อจอห์นอาราบูรูไปเหนียวโจชัวเซ็กซี่ล้มลงในจังหวะที่กำลังจะหลุดเดี่ยวผู้ตัดสินเป่าฟาวล์พร้อมกับชูใบแดงไล่อาราบูรูออกจากสนามทันที โกนาที แปดสิบเจ็ด แมนยูได้ประตูที่สาม จากจังหวะสวนกลับอเลฮานโดรกานาโชพาบอลขึ้นมาก่อน จะจ่ายต่อให้บรูโน่แฟร์นันด์หลุดไปกดด้วยขวาเน้นๆในเขตโทษบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเฉียบขาดกลายเป็นการทำแฮตทริกพร้อมกับช่วยให้แมนยูหนีไปเป็น สามถึงหนึ่ง โกช่วงทดเวลานาที เก้าสิบเอ็ด ทีมผีแดงได้ประตูปิดกล่องรัสมุดฮอยลุนจ่ายบอลจากซ้ายย้อนมาให้ดิโอโกดาโลแปด้วยขวาเข้าไปจบเกมแมนยูเปิดบ้านอัดระอันโซเชียดา สี่ถึงหนึ่ง สกอร์รวม สอง นัดทีมปีศาจแดงชนะ ห้าถึงสอง ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายไปพบกับโอลิมปิกลียองซึ่งเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะสเตอูบูคาเรสต์ด้วยสกอร์รวม เจ็ดถึงหนึ่ง รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนาม แมนยู อังเดรโอนาน่า จี เค มัทไทเดลิก นุแซมาสราวี ไอเดนเฮฟเวน แพทริก ดอกู ดิโอโก ดาโล คาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นัน อเลฮานโดร กานาโช โจชัวเซิร์กซี รัสมุด ฮอยลุน ราอันโซซีดา มิเกล โอยาซาบัน จี เค อาริส เอลัสตอนโด อิกอร์ซูเบลเดีย นายเยฟเกิด ไอเฮนมุนยอส ปาบนมาริน มาติน ซูบิเมนดี บราอิตเมนเดส ทาเคฟุสคุโบ เชรันโดเบเกอร์ มิเกล โอยาซาบาน